ถ้าเฮาฮักผู้บ่าวหมู่มันสิผิดบ่แล้วถ้ามันผิดเฮาสิฮักเฮ็ดหยังหรือว่าเฮาเอาความฮักของเฮาเป็นใหญ่สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่าด้วยรักและหักหลังในตอนที่4เรื่องเล่าก็เปิดขึ้นตอนสมัยเรียนค่ะในแก๊งดอกไม้กำลังนั่งโซเลกันตอนนั้นนนยางผ่านมาเพื่อไป present งานค่ะวันวันเองก็ฝ่าวเข้าไปอวยพรบอกว่าเฮ็ดผ่านเด้อพร้อมกับไปจัดเนคไทให้นนโดนเติบค่ะก็มาเห็นนนอีกเทื่อขอมีนเป็นผู้สาวผู้บ่าวแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันค่ะโตนนตื่นขึ้นในห้องของวันวันซึ่งมีวันวันล่ะค่ะนอนข้างโตนนเองก็ส่วนวันน่ะไปเที่ยวยุโรปค่ะทั้งสองหวานแหววกันบักคักแล้วนนเองก็บอกว่าข่อยบ่มีหยังปิดบังเจ้าอยู่แล้วพร้อมกับสแกนหน้าให้วันวันค่ะเพื่อเขาล็อกโทรศัพท์เจ้าของได้ในส่วนของสารัตเองก็มาปรึกษากับเมฆค่ะเรื่องของหมวดเติมนั่นล่ะถ้าสมมุติว่าหมวดเติมนี่ไปถามเรื่องราวของคริสตันน้องสาวของกัปตันนี่สิเฮ็ดจังใดวะมันก็เฮ็ดให้สารัตค่ะต้องดักหมวดไว้เพราะว่าโอ้ยถ้าสมมุติว่ากัปตันฮู้เนี่ยโอ้ยเป็นเรื่องแน่นอนล่ะพี่น้องโตสารัตเองก็ไปหาหมวดค่ะบอกว่าอย่าเว้าเรื่องนี้กับกัปตันเด้อเพราะว่าเฮาน่ะเถียงกันอยู่เล่าบ่อยากให้ข่อยออกจากการเป็นแอร์เถียงกันอยู่ก็เลยบ่อยากให้เว้าบ้านที่นี่โตผู้หมวดเองก็สิจีบเด้ที่นี่อันก็ถามทันทีว่าเรามีผู้บ่าวละติสารัตเองก็บอกว่าอันมีผู้บ่าวแล้ว สายกับเข่าผู้หมวดพอดีค่ะเว้าถึงความคืบหน้าของคดีของนัดนั่นล่ะสารัตเองก็ฝากว่าข่อยโสดเด้อข่อยโสดอยู่พร้อมกับแลกไลน์กันค่ะซึ่งผู้หมวดเองก็นัดเลยทันทีว่าเฮาไปกินข้าวกันบ่ว่าซั่นบ้านที่นี่ตอนแรกเราก็บ่อยากไปหรอกสารัตนี่มาคิดพ้อโอ้บ่ได้เด้เฮาต้องไปก็เลยบอกว่าวันเสาร์นี่จังนัดกันอีกเทื่อ มื้อต่อมาโตมีนเองก็ไปถามวันวันค่ะว่าวินรู้เรื่องการตายของปานบ่ซึ่งก่อนสิเกิดอุบัติเหตุน่ะปานตายไปแล้วบ้านที่นี่เราก็เลยสงสัยว่าการตายของปานนี่มันมีส่วนเกี่ยวพันกับคลิปของแพรแน่นอนเพราะว่ามันน่าสิมีคนสร้างแพรแล้วก็เป็นหมู่ของวินของปานนี่ล่ะ โตวันวันเองก็ฟ้าวว่าเรื่องนี้วินบ่ฮู้เรื่องดอกมันบ่แม่นพวกวินแน่นอนถ้าว่าบ่แม่นโตมีนเองก็เลยขอโตกลับค่ะซึ่งตอนนั้นเองร้านกาแฟก็มาส่งกาแฟพอดีค่ะก็เลี้ยวเห็นมีนเลยบอกว่าอ๋ออันนี้เป็นของที่นุ่นมักเลยซึ่งโตวันเองก็จักสิเฮ็ดจังใดก็ได้แต่ยิ้มจางๆค่ะหลังจากนั้นน่ะโตมีนเองก็มาหายายนนค่ะก็มาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้กันซึ่งยายนนก็บอกว่าให้แต่งงานซะแต่งงานกับนนเดี๋ยวนี้ แล้วโตนนก็เข้ามาพอดีค่ะซึ่งทั้งสองก็เว้าเรื่องแต่งงานกันเด้เพราะว่ายายนี่อยากมีหลานแฮงแล้วพอแต่หอดยามกลับค่ะโตนุ่นเองก็มาส่งอยู่คอนโดยายน่ะฝากขนมมาให้ค่ะอยู่หลังรถนั่นละมันก็เฮ็ดให้โตนุ่นเปิดประตูหลังรถค่ะบ้านที่นี่โตมีนเองก็เลยเลี้ยวเห็นเอ้าตั๋วเครื่องบินไปภูเก็ตนนเองก็ฝ่าวมาทันทีค่ะบอกว่าอันข่อยสิไปคุยงานกับพ่อกับแม่ 2-3 มื้อข่อยก็เลยบ่ได้บอกเจ้าซันเด้ พอแต่มีนขึ้นห้องไปมีนก็เอาจดหมายในตู้มาบักหลายค่ะแล้วจดหมายในนั้นน่ะก็มีคนบ่ฮู้จักส่งมาซึ่งมันเป็นรูปนนพี่น้อง โตสารัตเองก็มาหาวันวันซึ่งวันวันก็แต่งตัวงามสิไปเที่ยวค่ะสารัตได้ถามว่าไปกับไผไปกับคนหูใจติบ้านที่นี่วันวันก็บอกว่าเออเดี๋ยวสิเปิดโตที่หลังดอกสารัตก็เว้าทันทีว่ามึงให้เขาเลิกกับมีนก่อนแม่นบ่มึงจังสิเปิดโตซึ่งสารัตก็เว้านั่นมันผัวหมู่เด้มึงมึงฮู้ว่ามันผัวหมู่วันวันก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วผัวเขาสิเป็นหยังล่ะเขาบ่ได้ฮักกันนี่เขาคบกันมาแต่โดนเขาบ่ได้กินกันจักนิดสารัตก็เว้าว่าเอ้าแต่มึงเป็นชู้เด้มึงเข้าใจว่ามึงเป็นชู้สารัตน่ะขอร้องวันวันให้เลิกกับนนท์ค่ะวันวันเองก็บอกว่ามึงคือบ่ไปบอกอีมีนให้มันเลิกกันกับนนท์นั่นสารัตก็เลยตอบกลับเลยค่ะว่าเอาแล้วมึงรู้บ่ว่านนท์น่ะฮักไผในส่วนของมีนค่ะกับขุนเองก็มานำหานนท์เด้ขับรถมานำหาว่าสิมาจับผิดนนท์นั่นล่ะค่ะจังหวะนั้นนนท์ลงรถมาสารัตเองก็สิกลับออกจากห้องวันพอดีค่ะสารัตเองเหลียวเห็นมีนกำลังย่างเข้ามาค่ะนนท์เองก็สิย่างเข้ามาเอาปะทะกันคักๆค่ะโตสารัตเองก็ฟ้าวจับนนท์ขึ้นรถขับออกไปซึ่งโตมีนเองก็เหลียวเห็นแวบๆว่าสารัตกับนนท์นี่ไปนำกันสารัตเองก็มาบอกกับนนท์ทันทีว่าให้เลิกซะพฤติกรรมแบบนี้ เพราะว่ามันบ่ดีกับทั้งสองฝ่ายค่ะ ตัวนนท์เองก็เลยบอกว่าถ้าเลิกกับมีนน่ะมีนนี่เลิกกับข่อยแน่นอน แต่คันเลิกกับวันวันนี่ มันก็น่าสิเป็นไปได้ตัวนนท์ก็เลยว่าข่อยตัดสินใจแล้วข่อยสิไปเลิกกับวันวันค่ะ โตมีนค่ะเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่านนท์นี่เนี่ยโอ้ยเจ้านี่นอกใจข่อยคักๆค่ะ ก็มานั่งกินเหล้ากับคุณซันเดย์บ้านกินไปกินมาจนมาฮอดว่าโอ้ยข่อยนี่สิเมาแฮงคักแล้วก็สิต้องเมือค่ะพี่น้องโตคุณเองก็เลยว่าสิพามีนน่ะกลับเมือค่ะ โตพีทเองก็ย่างมาพ้อพอดีค่ะ ก็เลยบอกว่าบ่ให้คุณน่ะไปส่งเดี๋ยวคุณน่ะสิเฮ็ดบ่ดีบ่ร้ายให้กับมีนค่ะ มีนเองก็บอกทันทีว่าข่อยสิกลับนำไอ้คุณแล้วเฮาก็เลิกกันแล้วว่าซั่นคำนั้นค่ะเฮ็ดให้พีทนี่เจ็บปวดหลายพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้พีทนั่งกินเหล้าจนเมาจนไม้ในส่วนของเมย์เองก็เปิดลิ้นชักมาพ้อรูปมีนค่ะ โอ้ยตายแล้วพีทนี่มันเสี่ยงไว้ตัวเมย์เองก็สูนค่ะก็ทำลายหลักฐานโดยการเผาซะ แล้วก็มานั่งถาพีทกินข้าวค่ะ แต่พีทเองก็เมามาพี่น้องเอ้ย ซึ่งตัวเมย์เองก็อ่อยทันทีอาจะบ่กินข้าวก็บ่เป็นหยังอามาลำข่อยก็ได้ ตัวพีทเองก็เข้าไปลำทันที แต่ว่าสีลำพี่น้องก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาเดี๋ยวความเมาว่าโอ้ยไอขึ้นฮอดมีนหลายเด้ไอขึ้นฮอดมีนหลาย ตัวเมย์เองก็สูนค่ะ พีทคือเว้าจังซั่นโตพีทเองก็ได้แต่ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ แต่เมย์เองก็จักสิเฮ็ดจังใดค่ะสูนหลายก็เลยแล่นออกมาค่ะมาหาสารัตนั่นล่ะเสียใจหลายว่าพีทเนี่ยบ่เคยฮักเจ้าของพร้อมสูนให้มีนค่ะ บอกว่าทั้งๆที่อีมีนนั้นบ่ได้เฮ็ดผิดหยังเลย กูก็สูนมันอีหลีนี่ กูซังมันอีหลีนี่ วันวันเองค่ะก็มาปรึกษาหาหม่องเที่ยวกับนนท์ค่ะ ซึ่งตัวนนท์เองก็เว้าว่าอันเรื่องของเฮาแหมมันเป็นไปบ่ได้ดอกข่อยเองก็บ่อยากให้มีนฮู้นำวันวันเองก็เว้าว่าเจ้าเลือกมีนแม่นบ่ว่าซั่นตัวนนท์เองก็เว้าว่าเฮาตกลงไว้แล้วเด้เรื่องเฮาคบกันนี่มันเป็นเรื่องขำๆซึ่งตัววันก็สูนหลายค่ะขำแม่มึงหยังกูฮักมึงสิตายแล้วแต่นนท์เองก็กลับไปเลือกมีนวันวันรับบ่ได้ค่ะก็ไล่นนท์กลับไปทันทีแล้ววันวันเองก็จักสิเฮ็ดจังใดค่ะ ก็เลยมาหามีนเว้าเรื่องราวของนนท์สู่ฟังว่านนท์น่ะมีผู้อื่นค่ะ โตมีนเองก็บอกว่าข้อยฮู้เรื่องนนท์แล้วที่มีผู้อื่น แต่ข้อยอะทำใจสิเลิกกับนนท์บ่ได้เพราะว่าข้อยก็คบกันมาหลายปี แล้วข้อยก็คิดอยู่เด้ว่าข้อยสิแต่งงานกับนนท์โตมีนก็เลยถามวันวันไปว่าเรื่องราวเทื่อนี้เจ้าคือฮู้หรือว่าเจ้าเห็นว่านนท์น่ะไปกับผู้หญิงผู้อื่น วันวันเองก็เลยตอบว่าแม่นแม่นข้อยเห็นวันไปกับผู้อื่น โตมีนเองก็ฟ้าวย่างกอดวันวันทันทีขอบคุณหลายๆเด้อที่เจ้ามาบอกข้อย โตเม่เองก็มาเฮ็ดงานตามปกติค่ะ ซึ่งคุณวีเองเขาสิมาขายที่ดิน ซึ่งมันก็มีคู่แข่งบักหลาย เขาก็อยากได้ที่ดินนี่ ให้คุณวีขายให้ทางบริษัทค่ะ โตเม่เองก็เลยได้ดิวงานต่อ แล้วมื้อต่อมาค่ะ คุณวีเองก็ส่งช่อดอกไม้ให้เม่แต่เช้าพี่น้อง พอตกยามมื้อแลงมาก็ชวนกันไปกินข้าวกันนุ้งกันนิงกัน ซึ่งคุณวีเฮานี่พี่น้องก็เลยซื้อสร้อยให้ แล้วก็ข้อเสนอของคุณวีก็คือข้อยสิขายที่ดินให้บริษัทของเม่ค่ะ พร้อมใส่สร้อยให้ซะแล้ว แล้วพอแต่กินข้าวกันแล้วแล้ว คุณวีเองก็มาส่งเมย์อยู่คอนโดค่ะพี่น้อง ก็เลยถามว่าอันเจ้าบ่มีผู้บ่าวติ โตเม่ก็เลยว่าอันก็เลิกกันแล้ว เพราะว่าข่อยฮักเขาข้างเดียว คุณวีก็ฟ้าวเว้าขึ้นว่าข่อยน่ะก็เคยแต่งงานมีเมียมาแล้ว แต่เมียข่อยน่ะตายหลายปีแล้ว พอคุณวีเว้าฮอดเมียค่ะน้ำตาเลาก็ย้อยปูกปูกเนาะ โตเม่เหลือโตนหลายก็เลยเข้าไปเช็ดน้ำตาให้คุณวี พร้อมกับเข้าจูบทันที จบด้วยการลำกันซะแล้วพี่น้อง พอแต่เม่ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเท่านั้นก็ย่างหาคุณวีว่าคุณวีไปไสน้อแล้วบอสก็โทรมาหาค่ะ ว่าคุณวีตกลงขายให้กับบริษัทอื่นแล้วเด้อที่ดิน เม่เองก็บอกว่าเอ้ามื้อคืนเขาตกลงแล้วเด้ว่าสิขายให้เฮาบอสเว้าทันทีว่าเจ้าถูกตั๋วแล้วล่ะ มันอยากคิดสิลำเจ้าอย่างเดียว แล้วเรื่องราวก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เม่เอกเมื่อถือคุณวีตั๋วลำแล้วพี่น้อง ต่อไปนี้เม่สิจัดการกับเรื่องนี้จังใดค่ะ ออกมาจากเสือปะจระเข้โตบักใหญ่ล่ะพี่น้อง บานที่นี่โตมีนเองสิจับได้บ่ว่านนท์กับวันวันเขามีสัมพันธ์กัน ติดตามกันในตอนหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า